หมอเก้านี่เป็นกินอย่างได้หมดนะ ถ้าเป็นร้อยมันก็จะไปนี่ก็นี่ก็เอาออกเลย
เอาไปยำเบิดละ
นี่เจ้า
อ๋อ
อ๋อ นี่มาเอาได้ไปเลิกที่เต๋อกันนี่ มาละ เอานี่มาเอาวันคำก็ได้กันนี่
ที่ข้างล่างนะ
เอาวันต่อวันเนี่ยตามเขาอ่ะไม่ถึงไม่ใช่ ใส่ขี้มือใส่มาม่าได้หมดเลยเจ้าเนาะ
มันน่าจะนี่กว่าเพราะว่า มันมันสารจากดินด้วยเนาะ
เจ้า
นี่คือ
ผืนหมดเลยเจ้า
มันหมดเลยเนี่ย
เจ้า
ดงเห็ดหิน
ส่งลำปางเจ้า ลำปางก็คง เฮ็ดหินเจ้า
เห็ดหิน
ฤดูฝนเจ้า ถ้าฝนมาตกมันก็บ่ออกแล้วเจ้า
ครับ ส่วนมากมันจะออกบริเวณไหนครับ
บริเวณป่าที่มันมีขี้ทรายอะเจ้าดินทรายอะเจ้า
ครับ มีเฉพาะช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับ
เจ้าเอาไปต้มเจ้า ต้มยำใส่ปลาทูเจ้า
ครับ
เอาต้มจืดได้เอาผัดใส่หมูได้เจ้า
รสชาติมันจะเป็นจะได้ครับ
มันเหมือนมันมันเหมือนกับสาหร่ายอะเจ้า
เหมือนน้ำสไลด์นะครับ
เจ้า
ครับ ถ้าขายแล้วครับขายจะได้
ขายกล่องละสิบบาทเจ้า
ของละสิบบาทนี้ประมาณได้ครับกล่องหนึ่ง
เจ้า กล่องหนึ่งมันก็มีเป็นกิโลอะเจ้า
อืมประมาณประมาณกิโลนะครับกิโลสิบบาทเนี่ยนะ
เจ้ากิโลเจ้า
เยอะครับประมาณน้อง สิบาท
เจ้า
เอ๊ะ
โอเค
ไป
ได้เจ้า
เดี๋ยวเลย แล้วรับเลย
เจ้า นี่ไงเห็นไหมนั่นนี่ เขาป้ากันยิบหมดแล้วเนาะ
ก็ได้เนาะ
แล้วแต่
แล้วแต่ถ้าจะกินนะเจ้า เจ้า
ต้องหลุมนี่เนี่ยเนาะ
มีแล้วเจ้า มันอยู่ในสวนลำไย
แต่บนดอยนักเนาะ
แต่ นดอยได้บนดอยได้บ่
มันไข่เห็ดหูหนูนี่แหละ
เจ้าบนดอยบ่กล้าเสี่ยง
รสชาติเลยได้ ชาติเลยได้
จืดจืดกรุบกรุบ
กุ๊กนุ่มแหละ
เหมือนเหมือนวุ้น
อืมเออนั่นน่ะ
เหมือนวุ้น
มันจะนุ่มๆ
อืม